เรื่องนี้ไปดูคนไข้กับการถามมาตอบไปไปไหนไปดู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลุงทองดอนดีภัยค่ะ ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลบางจาก ป้ามาหาหมอนะคะ แล้วอยู่ในช่วงของการซักประวัติ
คนไข้มาหาหมอนี่ก็ถึงโต๊ะซักประวัติแล้วครับ
เดี๋ยวจะมีการซักประวัตินะคะคุณยาย
จ้า
เอ้าโทรศัพท์
อ้าวโทรศัพท์มา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมใจจ้า ชื่อสมใจจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เขาไม่ได้ถามแกเขาถามคนที่โทรมา
นัดหมออะไรไว้คะ
หมอสมชายจ้า
มีประวัติแพ้ยาไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไง
ไม่มีจ้า
โอ้โห ยังยังก็ก็ตอบคำถามที่คุณพยาบาลถามคนในโทรศัพท์จนคำถามสุดท้ายเลยล่ะครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะไปซักประวัติกันค่ะ
อ้าว ก็เมื่อกี้นี้เองก็ซักประวัติไปหมดแล้วไง
ยัง
ยังไม่ได้ซัก
อะไรกันเป็นสาวเป็นนางแท้ๆที่หลงที่ลืม
เอาเอาเอายังโอ้โหอย่าดื้อดิเขาไม่ได้คุยกับแกเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วอะ
ก็เองก็ซักไปเมื่อกี้เนี่ย
ยังไม่ได้ซักเลย
ไม่เอาหรอก เองซักไปหมดแล้วเองบอกไปซักก็ไป
เฮ้ย
เอ้า
ยังเขาไม่ได้
หาหมอดีกว่า
ไม่ได้เดี๋ยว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 คุณยาย
ถามเลยนะจริงๆเอาไปแล้วโอ้ซักประวัติก่อนเฮ้ยเอาไม่ฟังด้วยเออเอาอืมน่าเอ็นดูเหลือเกินอืมยังยังไงก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายค่ะ
อวยชัยให้ตากับยาย สุขใจสุขกายสุขทั้งคืน ร่ำรวยอายุยั่งยืน ยั่งยืนยั่งยืนหมื่นหมื่นปี
ตายายยั่งยืนหมื่นหมื่นปี
มีโทรศัพท์สายนอกดังเข้ามาคือคนไข้จะโทรมาเลื่อนนัดในสายคนไข้ก็โทรคุยกับพยาบาลพยาบาลขอทราบชื่ออ่าทีนี้เขาก็นึกว่าพยาบาลอ่ะถามชื่อแกแล้วไม่ใช่คือพยาบาลติดสายอยู่คือคนไข้โทรมาเลื่อนนัดนัดหมออะไรคะป้าก็ลุกขึ้นมาตอบว่านัดหมอสมชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยแพ้ยาไหมคะฉันก็ไม่เคยแพ้นึกว่าพยาบาลจะถามอะไรในในในสายโทรศัพท์ก็ขึ้นมาตลอดนึกว่าถามแกเกิดการเข้าใจผิดกันว่านึกว่าถามแกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
หูก็ดีวิ่งก็ไวป้าไม่ต้องวิ่งไปหาหมอหรอก วิ่งกลับบ้านเลยดีกว่า
ขอขอบคุณคุณรุ้งทองดอนดีไพโรงพยาบาลบางจากเจ้าของเรื่องนึกว่าถามตัวเอง